พี่ครับเริ่มเหมือนการฆาตกรรมแล้ว <laughs> หมีเริ่มแบบฉีกขาดโดนแทะโดยยักษ์ ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
พี่วีกับน้าโอนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาทำคลิปต่อเนื่องจากภาคต่อจากเมื่อวานนะคะ
ภารกิจไม่สำเร็จ
ใช่แล้วเพราะว่ายังขาดตอนไปภารกิจเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ อันนี้ที่พูดถึงนี่คือภารกิจตามล่าหาเจลลี่หมีนะคะ
มียักษ์ครับผม
เมื่อวานตามไปแล้ว6เซเว่นได้หมีมา3ตัววันนี้ก็เลยจะมาตามต่อ
จะบอกว่าภารกิจ เสร็จครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ คือเราจะตั้งใจว่า10แต่มันยังไม่ได้ครบเลยอ่ะ
ใช่
ยังไม่ได้ใกล้เคียงจะครบสีเลยอ่ะ
ใช่
เราอาจจะต้องถึง10อย่างน้อยถึง10หรือไม่งั้นก็ถ้าเจอครบก่อน
หรือไม่อาจจะต้องเป็นต่อก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะให้หมีได้ครบเนาะตอนนี้เราก็อยู่แถวหน้าเซเว่นเซเว่นที่7กันแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูรหัสเซเว่นกันแล้วเข้าไปบุกกันดูว่ามีหมีในนั้นไหมค่ะ
ใช่ ใช่ ไม่กล้าบอกเลยว่าจะครบอ่ะ
6661นะคะเซเว่นหอนาฬิกาเนาะ เอาไปดูเลย
หอนาฬิกา2 let's go
มีรูอีกแล้วอ่ะเจอรูอีกแล้วอ่ะ เศร้าใจเหรอเฮ้ย
ที่มี10 บาทไปแทนได้ไหมครับ
โดนเหมาไปหมดเลยค่ะน้องๆค่ะเมื่อกี้ถามพนักงานเซเว่นค่ะใช่ฟังแล้วเจ็บใจมาก
ฟังแล้วเจ็บจี๊ด
เขาบอกว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนที่ไม่บอกชื่อนะคะ มาเหมาไปเมื่อกี้นี้เหมาไปหมดเลยทั้งเซเว่นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะสู้ต่อค่ะไปเซเว่นที่7กันค่ะ และนี่นะคะคือเซเว่นสาขาที่8
สาขา1000
10058สาขาโรงแรมวังคำค่ะปกติจะเป็นสีเขียวๆเป็นสติกเกอร์ไงนะโอแต่อันนี้เขาดูนี่เป็นให้ดูข้างบนนิดนึงว่าเซเว่นเป็นสีดำด้วยนะคะ
ลุกใหม่ น้ำตาลดำครับ
ใช่ ปกติแล้วจะเป็นสีเขียวๆไง
ไป
ว่าแล้วก็ไปค่ะ รู้สึกเหมือนตาลายของเยอะมากพี่
เพียบเลย
เจอหลักฐานแล้วนะคะ เหลือแต่ราวที่ว่างเปล่า
ไปต้องเดินทางกันต่อไป
จบกันไปนะคะกับเซเว่นที่8ป่ะ เหลืออีก2เซเว่นโอ้ย8เซเว่นได้มา3ตัวแล้วน้องค่ะจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยเมื่อวานพี่วิเห็นคอมเมนต์เยอะนะคอมเมนต์ที่บอกว่าบ้านหนูก็มีบ้านหนูมีเยอะเลยหนูไปซื้อของให้พ่อเห็นเป็นลังเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงเปล่าใครพูดจริงถ่ายรูปมาอวดพี่วิกในเพจ Facebook หน่อย ไม่งั้นก็ซื้อมาฝากพี่วิกก็ได้นะพี่วิกอยากได้มากๆเลยตอนนี้หามา8เซเว่นได้แค่3ตัวเองค่ะน้องๆเราจะไปเซเว่นที่9เราหวังว่าความโชคดียังมีให้เราอยู่นะคะนี่นะคะ01828ไนท์บรัสนะคะอันนี้อ่านถูกแล้วนะคะเมื่อวานมีน้องๆทักนะคะพี่
เลขผิดพี่อ่านเลขผิดโนดูอยู่เมื่อวานพี่วิกอ่านเลขผิดโนดูอยู่
เมื่อวานมีน้องๆทักหลายคนมาก
ผิดแบบสองถูกแค่2ตัวแรกอ่ะแต่2ตัวหลังอ่านเป็นอย่างอื่นเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือประมาณว่า27แต่อ่าน70อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เมื่อวานอะไรสักอย่างที่น้องๆทักมาพี่เห็นอยู่นะแล้วพี่ก็เอ๊ะจริงเหรออะไรอย่างงี้ตัดต่อผิดเปล่าไม่
อันนี้เป็นเซเว่นที่
เกี่ยวกับการตัดต่อ
9ของเรานะครับ
9แล้วน้องๆใช่
8 ที่ผ่านมาเราเจอแค่2ที่ ครับนี่9แต่น้าโอมีไอเดียใหม่ๆว่าวันหลังเราจะแข่งกันว่าเลขใครจะน้อยที่สุด
อ๋อหมายถึงเลขเซเว่นเหรอคะ
เพราะโนเข้าใจเองว่าถ้าเลขน้อยหมายถึงเปิดก่อน
อ๋อหมายถึงว่าตามลำดับใช่ไหมคะ
ใครเปิดก่อนได้เป็นเบอร์1อะไรอย่างเงี้ยใครเปิดสุดท้ายก็เป็นอันดับหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็สมมุติว่าตอนนี้เซเว่นมีอยู่ 10,000 สาขาถ้วน
ใช่ใช่
ถ้าเปิดสาขาต่อไปก็จะเป็นสาขาที่ 11,000
ใช่ใช่
อ๋อ
สาขาแรกก็คือ001อะไรอย่างเงี้ยแบบ
จริงเหรอจะมีจริงเหรอ
จากที่ดูนะครับดูสาขาเนี่ยสาขาที่เปิดเก่านานๆแล้วอ่ะเลขมันจะน้อยที่โนดูนะ
อันนี้เป็นสาขาที่1,000 กว่าแปลว่าน้อยมากนะคะน้องๆน้อยมากเดี๋ยวเราจะดูเผื่อว่าเราจะเจอสาขาอะไรที่น้อยกว่านี้
น้อยมาก น้อยมากครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เชียงใหม่นิมมานมีสาขาหนึ่งนานมาก20 ปี
พี่วิกยังไม่เกิดเลยอ่ะ
เวอร์ไป
อันนี้คือซากอะไรคะ
คือ เป็ดมันมาพยายามลุกรานที่ของหมีครับ
เนี่ยค่ะ พี่วิกว่าเป็ดมันจู่โจมหมีนะคะน้องๆหมีก็เลยหายไปตอนนี้เหลือแต่เป็ดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็ดเยอะมากเลยค่ะ
จากทุกเซเว่นเราก็จะเจอเหตุการณ์นี้นะครับคือ
เนี่ยค่ะอีเป็ดเนี่ยค่ะ29 บาทนะคะ
เราอยากได้เยล
อีหมี39 บาทนะคะ
ลี่ใหญ่เขาก็พยายามแบบว่าเป็ดก็ได้นะ
แต่ไม่ได้ค่ะเราจะตามหาหมีค่ะ
ไม่เป็นไรงั้นไปเซเว่น10กัน
2825นะคะที่เราเดินมานะคะเพราะว่าเราไม่สามารถเอารถจอดไปได้หลายๆที่เนาะเราไปจอดรถกลางเมืองแล้วก็
อันนี้เป็นโซนกลางเมืองมีเยอะหน่อย
เดิน รอบๆใช่ค่ะ
โซนไนท์บาซ่านะครับผม
เซเว่นที่10แล้วความหวังสุดท้ายของเรา ช่างเป็นเรื่องน่าเศร้าอะไรอย่างนี้ ทำไงดีนะโอ
10เซเว่นนะครับ10จริงๆนะครับมีรหัสทุกอันนะครับ
และแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่รอคอยกันแล้วนะคะน้องๆสำหรับการรีวิวจอลลี่แบร์หมียักษ์ของเรา
นี่นะครับตามล่าหมี2วันนะครับ10ที่นะครับ
ผลการสรุปเป็นยังไงบ้างคะน้าโอ
เราเจออยู่2เซเว่นครับจาก 10ที่นะครับเชียงรายเจอ2เซเว่นได้มา3ตัวเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ น้องๆ10เซเว่นได้มา3ตัวนะขอบอกโอ้
ใช่แล้ว ได้เหลืองเหลือง ส้มเหลืองเหลืองเหลืองเลยด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหลืองเหลืองเหลืองเราได้สับปะรดกับมะนาวมาแต่ว่าพี่วิกมีความใจดีดีใจเป็นอย่างสุดซึ้งนะคะที่ได้ความอนุเคราะห์จากเพื่อนมานะคะ
เหลืองเหลืองเหลือง ใช่ครับ ครับ นี่นะครับ
เพื่อนเห็นว่าตามล่าตั้งหลายเซเว่นแล้วเพื่อนก็ซื้อกักตุนไว้นะ เพื่อนก็เลยเอามามอบให้3ตัว
เป็นสีส้มส้มเหลืองนะครับ
ใช่แล้ว
ก็จะวนอยู่แค่นี้เราคือเราไม่ได้มาเลยนะครับ
สีอื่นเราไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้
เราก็ จะรีวิวจากเท่าที่เรามี
เรามีกี่สีเนาะ
ครับผม
สีแรกนะคะหมีสีเหลืองใส่ชุดสีแดงจะเป็นรสสับปะรดแน่แล้วหมีสีเหลืองต่อมานะคะก็จะเป็นหมีสีเหลืองใส่ชุดสีเขียวจะเป็นรสมะนาวอันนี้เป็นตัวหายากเพราะว่า
ครับผม ตัวเล็กไม่มีครับ
ไม่มีตัวเล็กหมายถึงตัวอันที่เล็กนะคะไม่มีรสนี้เนาะจะมีเฉพาะตัวใหญ่ที่เป็นสีเขียวและอันต่อมา
ครับผม
หมีสีส้มแน่นอนค่ะรสส้มแน
ใช่ชัดเจนนะครั่บผมแต่ยังมีหลายสีที่เราไม่หาไม่เจอไม่รู้เลยครับ
ใช่รสองุ่นรสอะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะครับลองดูจากอันนี้ได้นี่
เราซื้อตัวเล็กมาด้วยนะคะ 5บาท
เราซื้อตัวเล็กมาด้วยมาเปรียบเทียบว่ามีสีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะพี่วิกก็จะได้มาทั้งหมด6ซองด้วยกันนะคะแต่ว่า กะว่าจะเอารีวิว
จะกินหมดเลยใช่ไหม
ไม่ <laughs> กะว่าจะรีวิวสักตัวหนึ่งแกะกินต่อหน้าน้องๆอาจจะเป็นรสมะนาวเพราะว่าน้าโออยากกินรสมะนาวเพราะว่า
เราอยากกินมะนาวมันหาไม่ได้ไม่เคยกินเลย
มะนาวเนี่ยไม่มีใช่ จอลลี่แบร์รสมะนาวเนี่ยปกติไม่มีนะคะตัวเล็กเนาะเราก็เลยจะกินรสมะนาวกันส่วนอีก2อันเนี่ยพี่วิกจะเก็บเข้าเป็นคอลเลกชันสะสม
ครับ พี่ครับหมดอายุเดือน8นะครับ
อีกนานค่ะน้าโอ
โอเคครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยมีแววว่าน่าจะแจกน้องๆแฟนคลับในนี้
แจกเลยแจกเลยไหมครับ
ยังค่ะยังเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปว่าทำยังไงถึงจะได้
อ๋อยังใช่ไหมครับ โอเคงั้นเรามารีวิวกันเลยนะครับผม
ใช่แล้วเดี๋ยวตอนแรกขอเปรียบเทียบให้น้องๆดูก่อนว่าอีหมีใหญ่กับอีหมีเล็กเนี่ยแตกต่างกันยังไง จอลลี่แบร์5บาทเราชั่งน้ำหนัก วัดตวงเรียบร้อยแล้วนะคะ 1ตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3กรัม
ครับ ประมาณโดยประมาณนะครับ
ตัวใหญ่เนี่ยอยู่150กรัมน้องๆแตกต่างกันอยู่
ครับ ตัวนี้หนักกว่าตัวนี้50เท่า
50เท่า
ครับผม
เยอะมากเดี๋ยวเอาตัวมาให้ดูหน่อยค่ะน้าโอ
ได้เลยได้เลย
การแตกต่างนะคะ แตกต่างกันค่อนข้างมากๆนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูรสชาติ
ครับ น้ำหนักต่างกัน50เท่า
ใช่
น้าโอจะแอบบอกอีกนิดนึงว่าแคลอรี่ต่างกันอันเนี้ยตัวหนึ่งอ่ะ10แคลอรี่อันเนี้ยตัวหนึ่ง
500กว่า
100กว่าแคลอรี่ให้ประมาณ50เท่า51 เท่าใช่
เยอะมาก เดี๋ยวกินแกะกินเลยนะคะ มันตัวใหญ่จริงๆนะน้องๆนี่นะคะแกะออกมาก็จะเป็นหมีแบบนี้นะคะก็จะมีน้ำตาลเคลือบอยู่ใช่
เป็นรูปทรงหมีเคลือบน้ำตาลนะครับ ตามสีนะครับ มีถาดรองด้วยนะครับ
เพราะหนักบอกได้เลยว่าหนัก
มันเหมือนของเล่นมากกว่าของกินอีกอะ
สวัสด
เฮ้ยมันดูมันีสวยสวยสวยอะอยู่ในจอมันสวย
ฉันคือจอลลี่แบร์จอลลี่แบร์จอลลี่แบร์รสมะนาวกินฉันสิกินฉันสิ กัดหูเลยนะคะ
เขาบอกกัดขาดยากมากจริงหรือเปล่าเราไม่เคยกิน
มันเหนียวมันหนา
เนื้อมันแน่นมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้ยมันหนักอ่ะหนักจริง
ใช่มันหนักนะโอ ขีดครึ่งอ่ะ
<laughs>
โอเขาให้กัดแค่หูกัดไปครึ่งหัวแล้ว อร่อยนะ
เหนียว
เหนียว
แน่น
เหนียวแน่นเหนียวไอ้ติดฟันด้วย
เหนียวมากมวลมันเหนียวมากนั่นซุปเปอร์
แต่อร่อยนะพี่ชอบนะรสมะนาวอร่อยดีออกเปรี้ยวๆนิดๆค่ะ
รสมะนาวอร่อยดีครับรสมะนาวอร่อยจริง
เฮ้ยแต่ว่าสวยจริงๆนะ
พี่ครับเริ่มเหมือนการฆาตกรรมแล้ว <laughs> หมีเริ่มแบบฉีกขาดโดนแทะโดยยักษ์
เหนียวมาก
ไม่หมดอ่ะกินคนเดียวอ่ะ
ไม่หมดพี่ก็ไม่หมดพี่คนต้องแบ่งกันกินน้องๆ
ใช่
อันนึงนี่กินนึงได้แบบ
3 คนอ่ะน้องโอว่า 3-4 คน คือไม่ต้องกินเอาจริงเอาจังนะมัน
งั้นเดี๋ยวเราก็กัดหัวกัดแขนกัดขาออกแล้วก็เหลือ2อันนี้ไว้ให้น้ำโมกับจีวรนี่ค่ะ
<laughs> คนมีน้ำใจยิ่งมากมากมายนะครับเอาแล้วอยากรู้เป็นไงบ้าง รสชาติและความอร่อยโดยบทสรุป39 บาท
โอเคนะ โอเคสำหรับความเป็น อะไรเก๋ๆอ่ะเป็น
แรร์ไอเทม
แรร์ไอเทม ความเป็นอะไรเก๋ๆเนาะแต่ว่าให้กินทุกวันก็ไม่ไหว <laughs> กลัวจะอ้วน
ครับผม
กินแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันรักษาสุขภาพด้วยค่ะเพราะว่าน้ำตาลค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่า
เพราะว่าแปลกเก๋แต่ว่า ก็แฟสินค้าแฟชั่นครับผม
นานๆกินทีกินกับเพื่อนหลายๆคนจะโอเคกว่าถ้ากินหมดพี่วิกจะห่วงเรื่องสุขภาพเนาะเพราะว่าค่อนข้างน้ำตาลเยอะพลังงานสูงนะคะ
ครับผม
ส่วนเรื่องการแจกนะคะ <laughs> เข้าเรื่องกันเลยพี่วิกจะแจกวันนี้ตอนไลฟ์สดประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง
1 ทุ่มครึ่ง
ใช่แล้ว
แจกในไลฟ์สด
1 ทุ่มครึ่งจะแจกในไลฟ์สดนะคะน้องๆหลายคนในแฟนคลับเคยเห็นพี่วิกไลฟ์สดแล้ว
กติกาเป็นยังไงแจกกี่ตัวเดี๋ยวเราไปบอกกันที่นู่นนะครับผม
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าไลฟ์ปุ๊บอาจจะแบบจะแจกเลยทันทีคนที่เข้ามาเร็วที่สุดคนที่เม้นเร็วยังไม่รู้ว่าจะแจกยังไง
จริงๆได้ข่าวว่าเขามีแค่100,000ตัวไงแล้วมันก็ถูกซื้อไปหมดแล้ว
ใช่
นะบางคน
ใครอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อยากซื้อก็ไม่มีใช่ไหม
หรือว่าไม่รู้นะใครอาจจะมีอยู่ที่บ้านก็ได้แต่อยากได้ของรางวัลจากพี่วิกอะไรอย่างเงี้ย
น่า
เดี๋ยวเราจะพร้อมลายเซ็นเลย
ใครอยากได้การ์ดเขียนว่าอะไรก็บอกมา
โอเคไหมคะเดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวเจอกันตอน ทุ่มครึ่งถ้าใครอยากไลฟ์
ทุ่มครึ่งวันนี้เลยนะครับผมรีบดูแล้วก็รีบรอไลฟ์สดนะครับทุ่มครึ่งเจอกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว งั้นวันนี้ลาไปแล้วนะคะกับเจ้าหมียักษ์แบบนี้ อร่อยมากน่ากินมากแต่เดี๋ยวจะกินอยู่
อร่อยมากหาไป10เซเว่นไม่อร่อยได้ไง
หายากมากไปแล้วนะ
ไปแล้วนะคะ